สินเชื่อส่วนบุคคลที่จะพูดถึงในวันนี้นะครับเป็นสินเชื่อเงินก้อนครับผมและเขาก็เรียกตัวเองว่าเป็นเงินด่วนด้วยนะครับซึ่งถ้าหากได้รับการอนุมัติแล้วนะฮะสูงสุดจะอนุมัติอยู่ที่ 50,000 บาทนะครับที่สำคัญนะครับสินเชื่อยี่ห้อนี้ถูกกฎหมายด้วยนะครับและล่าสุดก็มีผู้ชมสอบถามเข้ามานะครับผมก็เลยนำมาทำคลิปนี้ครับสินเชื่อตัวนี้ถือว่าไม่ง่ายไม่ยากนะครับแต่ว่ามันมีจุดหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับคือคุณสมบัติของผู้สมัครของสินเชื่อตัวนี้เนี่ยเราสามารถสมัครได้ทั้งพนักงานประจำนะครับแล้วก็อาชีพอิสระมันน่าสนใจตรงที่เขาเปิดกว้างสำหรับอาชีพอิสระด้วยครับแล้วพบกับรายละเอียดของสินเชื่อตัวนี้แบบอัปเดตล่าสุดที่จะมาพูดถึงในคลิปนี้ครับหัวใจของคลิปนี้นะประเด็นมันอยู่ที่ว่าเอกสารของอาชีพอิสระนี่แหละครับผมที่จะไว้ประกอบการยื่นสมัครนะเพราะผมเชื่อว่านะฮะมีผู้ชมเยอะนะครับที่เป็นอาชีพอิสระอย่างผมนะครับและก็ในส่วนของพนักงานประจำเนี่ยผมยังไม่ห่วงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเอกสารประกอบมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับของพนักงานประจำแต่ด้วยความเป็นอาชีพอิสระเนี่ยมันหลากหลายและมันกว้างมากครับฉะนั้นเราควรใช้เอกสารอะไรประกอบที่จะทำให้เพิ่มโอกาสนะครับที่ได้รับการอนุมัติให้มากที่สุดครับก่อนอื่นนะครับเช่นเคยนะครับเรามาดูนะครับคะแนนจุดเด่นของสินเชื่อเงินด่วนตัวนี้นะฮะว่าเขาจะได้กี่คะแนนกันครับ ประเด็นเรื่องของผ่านง่ายนะครับตัวนี้ไม่ง่ายไม่ยากผมให้ 0.5 นะครับแล้วถัดมาเรื่องของถูกกฎหมายนะครับถูกกฎหมายแน่นอนตัวนี้ให้1คะแนนนะครับแล้วก็ในเรื่องของวงเงินตอบโจทย์นะครับสูงสุดได้ 50,000 บาทนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ได้1คะแนนนะครับแล้วก็ในเรื่องของเอกสารไม่เยอะตัวนี้เอกสารไม่ได้จุกจิกนะครับแต่ว่าเอกสารตามระบบเขานะครับให้ไป 0.5 ครับในส่วนของรู้ผลไวนะครับตัวนี้น่าจะรู้ผลประมาณ 3-7 วันทำการนะครับฉะนั้นให้ 0.5 คะแนนครับในเรื่องของดอกเบี้ยไม่เกินที่กฎหมายกำหนดนะครับให้1คะแนนนะครับถัดมาในเรื่องของไม่ใช้ไม่เสียดอกเบี้ยตัวนี้เป็นเงินก้อนอนุมัติแล้วเป็นหนี้นะครับก็ไม่ได้คะแนนข้อนี้นะครับในส่วนของเรื่องไม่เช็คบูโรนะครับตัวนี้เนี่ยจริงๆเขาเช็คนะครับแต่เขามีข้อดีของเขาคือเคยเป็นหนี้อะไรแต่เราเคลียร์หมดแล้วนะครับก็มีโอกาสที่จะสมัครได้ครับแต่ตัวนี้ในเรื่องของไม่เช็คบูโรก็ไม่ได้คะแนนครับในเรื่องของไม่ต้องค้ำนะครับได้1คะแนนครับสมัครได้ทุกอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำอาชีพอิสระนะครับหรือจริงๆแล้วในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวถ้ามีเอกสารประกอบที่ชัดเจนก็สามารถยื่นกู้ได้นะครับข้อนี้ให้1คะแนนนะครับรวมคะแนนของสินเชื่อตัวนี้แล้วนะครับเขามีจุดเด่นที่คนชอบนะครับอยู่ที่6คะแนนจาก10คะแนนเต็มครับสินเชื่อที่เกริ่นมาตอนแรกทั้งหมดนะครับสินเชื่อในวันนี้ก็คือสินเชื่อที่ชื่อว่า Pico เงินด่วนครับ ตัวนี้นะครับเขาเป็นสินเชื่อเงินก้อนนะครับที่จัดว่าเป็นประเภท Pico Finance นะครับผมที่ถูกกฎหมายนะครับของบริษัท Pico Solution Thailand จำกัดนะครับซึ่งบริษัทนี้เขาเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงมานานแล้วครับแล้วบริษัทนี้นะครับเขาก็เป็นบริษัทในเครือของ Meta Corporation นะครับซึ่งเป็นกลุ่มธุรกิจที่มีชื่อเสียงในตลาดหุ้นของประเทศไทยนะครับการันตีความน่าเชื่อถือ 100% แน่นอนครับ แต่ว่าสินเชื่อยี่ห้อนี้นะครับเขาก็ยังถูกมิจฉาชีพนะครับเอาไปสวมรอยนะฮะหลอกคนอื่นอยู่บ่อยๆอยู่เหมือนกันนะครับให้ระวังด้วยนะครับดังนั้นวันนี้นะครับเราจะมาดูขั้นตอนการสมัครที่ถูกต้องและรายละเอียดคุณสมบัติผู้สมัครต่างๆที่อัปเดตในปี 2566 นี้กันเลยครับเขาบอกว่าจุดเด่นของ Pico เงินด่วนของเขาเนี่ยก็คือสมัครง่ายอนุมัติไวภายใน 3 วันนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยเพียง 2.99% ต่อเดือนนะครับแล้วก็เรื่องของไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับถ้ามีค่าธรรมเนียมการเก็บก่อนโอนก่อนอะไรพวกนี้ถือว่ามิจฉาชีพนะครับและก็เขาบอกว่าของเขาถูกกฎหมายนะครับได้รับการรับรองจากกระทรวงการคลังครับและถัดมาในประเด็นสำคัญอีกหัวข้อหนึ่งนะครับในเรื่องของคุณสมบัติของผู้สมัครนะครับแบ่งเป็น2หัวข้อนะครับก็คือพนักงานประจำกับอาชีพอิสระนะครับในส่วนของพนักงานประจำนะครับเขาบอกว่ารายได้รวม 15,000 บาทขึ้นไปนะครับแล้วก็เข้าบัญชีธนาคารสม่ำเสมอครับมีสลิปเงินเดือนนะครับหรือว่าใช้หนังสือรับรองเงินเดือนก็ได้นะครับหลายคนบอกว่าเอ้ยไม่มีสลิปหนังสือรับรองไปขอที่ HR หรือบริษัทเล็กๆบางบริษัทก็ขอที่ฝ่ายบัญชีหรือการเงินลองดูนะครับและถัดมานะครับเขาบอกสถานะสินเชื่อปัจจุบันไม่ค้างจ่ายนะครับว่าเราเคยนะฮะเราเคยค้างจ่ายนะครับล่าช้า 30 วัน 60 วัน 90 วันอะไรพวกนี้แต่ปัจจุบันนะเราจ่ายจบทันรอบปกติก็คือไม่มีค้างจ่ายนะครับก็สามารถขอสินเชื่อได้ครับผมถัดมาเขาบอกจะพิจารณาเป็นพิเศษถ้าเรามีอายุเครดิตบูโร 3 เดือนขึ้นไปนะครับก็คือเรียกว่ามีสินเชื่ออะไรต่างๆในเครดิตบูโรขึ้นแล้วนะครับและเป็นสินเชื่อที่ดีนะฮะหมายถึงว่าเป็นเครดิตบูโรที่ดีก็จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษครับไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับแล้วก็ขอให้อายุ 20 ปีขึ้นไปครับผมถัดมาในส่วนของอาชีพอิสระนะครับผมว่าผู้ชมหลายๆท่านนะฮะสนใจในหัวข้อนี้นะครับรายได้รวมนะครับเช่นกันรายได้รวม 15,000 บาทขึ้นไปต่อเดือนนะครับเข้าบัญชีธนาคารสม่ำเสมอนะครับอย่างน้อยนะครับให้ตัวเลขมันอ้างอิงได้นะครับตรงกับรายได้ที่เราได้รับจริงได้รับการว่าจ้างจริงจากบริษัทโน้นนี้นั้นตัวเลขให้ตรงกันนะครับถัดมาข้อนี้สำคัญนะครับในเรื่องของอาชีพอิสระเขาบอกให้แสดงแหล่งที่มาของรายได้จากอาชีพอิสระที่ชัดเจนนะครับ Pico Solution ของเขามันดีตรงไหนนะครับไม่ว่าเราจะเป็นฟรีแลนซ์ขับรถส่งอาหารนะครับเปิดร้านค้าออนไลน์หรือทำงานประจำก็สามารถขอสินเชื่อได้นะครับแน่นอนถ้าเป็นอาชีพอิสระจริงๆนะอาชีพอิสระที่ได้รับการว่าจ้างนู่นนี่นั่นสามารถใช้เอกสารรายได้ส่วนมากก็จะมีใบทวิ50นะครับหรือที่เรียกว่าหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายนะครับหรือบางคนนะครับอ้าวราคาขายออนไลน์นะครับ Lazada Shopee Grab อะไรพวกนี้เราเข้าไปในแอปเขาเราก็สามารถดาวน์โหลดนะครับหรือว่าจะแคปหน้าจอก็ได้นะครับว่าเราได้รับรายได้ต่อเดือนนั้นๆเท่าไหร่นะครับเห็นไหมมันก็สามารถใช้ได้อ้างอิงละว่าเรามีรายได้จริงถัดมานะครับเขาบอกว่าสถานะสินเชื่อปัจจุบันไม่ค้างจ่ายนะครับก็คือเคยค้างแต่จ่ายแล้วนะครับก็ขอสินเชื่อได้นะครับแล้วก็อายุเครดิตบูโร 3 เดือนพิจารณาเป็นพิเศษอันนี้เหมือนเมื่อกี้นะแล้วก็ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน อายุ 20 ปีขึ้นไปเช่นกันครับ จบในเรื่องของคุณสมบัติผู้สมัครไปแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนการสมัครบ้างนะครับ จริงๆไม่ยากเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมแนะนำให้เป็นสินเชื่อทางเลือกนะครับ คนที่ชอบความว่องไวหรือไม่จุกจิกเนี่ยอาจจะไม่ชอบนะครับ ถ้าสมัครสินเชื่อยี่ห้อดังๆ ไม่ผ่านแล้ว ผมถึงบอกว่าตัวนี้ให้ลองดูเป็นสินเชื่อทางเลือกนะครับ อย่างแรกนะครับไม่ว่าเราจะเข้าไปที่เว็บไซต์ pico-thai.com เขานะครับ ก็หาปุ่มสมัครสินเชื่อนะครับ ซึ่งถ้าเรากดแล้วนะครับ พอกดปุ่มสมัครแล้วมันจะ add ไลน์นะครับ @picoth หรือเราจะพิมพ์ search หาเองก็ได้นะครับ แต่พิมพ์และ search ให้ถูกนะครับ นี่มีตัว address นำหน้า แล้วก็สะกดว่า picoth picoth ครับผมถัดมานะครับตอบคำถามข้อมูลโดยใส่เบอร์โทรศัพท์ตรวจเช็คข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับผมซึ่งถ้าหากเราผ่านเกณฑ์เบื้องต้นนะครับ ก็จะได้รับลิงก์แบบฟอร์มเอกสารครับ การผ่านเกณฑ์เบื้องต้นก็มันก็อยู่ในเรื่องของคุณสมบัติที่เปเปอร์ว่าไปเมื่อกี้นะครับ และพอได้รับเอกสารมาแล้วนะครับ อาจจะลำบากหาที่ปริ้นนิดนึงนะฮะพอเราปริ้นเอกสารออกมาฮะเราก็กรอกเอกสารนะครับ กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ พร้อมรับรองสำเนาถูกต้อง โดยที่ส่งเอกสารไปที่นี่เลยครับ บริษัท Pico Solution Thailand จำกัดนะครับ ย้ำครับตัวนี้ถูกกฎหมายครับ และถ้าเขาได้รับเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาบอกว่ารอผลไม่เกิน 3 วันครับ ใครที่นานเกินกว่านั้นนะครับโทรไปสอบถามว่าเฮ้ยเอกสารเราถึงมือเขาหรือยังนะครับ มาจบสุดท้ายนะครับ เอกสารที่ต้องใช้ในการยื่นขอสินเชื่อ Pico ตัวนี้นะครับผม อย่างแรกเลยสำเนาบัตรประชาชน 2 ใบนะครับ พร้อมรับรองสำเนาถูกต้องนะครับ อย่างที่2นะครับสำเนาทะเบียนบ้าน 1 ฉบับ พร้อมรับรองสำเนาถูกต้องนะครับ อย่างที่3นะครับหน้าสมุดบัญชีธนาคาร 1 ฉบับนะครับ แล้วก็อย่างที่ 4 สลิปหรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับย้อนหลัง 3 เดือนนะครับ ย้อนหลังหมายถึงว่าขอแล้วมีอายุใบนั้นน่ะไม่เกิน 3 เดือนครับถัดมาเป็นรายการเดินบัญชีเงินเดือนนะครับหรือที่เรียกว่า statement ธนาคารเรานี่แหละที่เงินเดือนเข้านะครับย้อนหลัง 3 เดือนเช่นกันนะครับอันนี้มันจะคู่กัน และถ้าเป็นฟรีแลนซ์ล่ะไม่มีเอกสารสลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับให้ใช้เป็นเอกสารแสดงแหล่งที่มาของรายได้นะครับสำหรับผู้ที่ทำฟรีแลนซ์อย่างที่เปปเปอร์บอกไปเมื่อกี้นะครับไม่ว่าเป็นเอกสารทวิ50นะครับหรือว่าเอกสารที่เราดาวน์โหลดนะครับจากแอปต่างๆที่เราทำงานด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือว่า พวกแอปส่งของส่งอาหารอะไรพวกนี้ของไรเดอร์ต่างๆครับมันจะมีข้อมูลอยู่ Data ว่าแต่ละเดือนเราได้เท่าไหร่นะครับโหลดตรงนั้นมาปริ้นนะครับแนบไปนะครับหรือบางคนนะครับที่ผมเคยทำเคสให้มาเนี่ยเป็นอาชีพอิสระประเภทขับรถรับจ้างมีรถของตัวเองเราไปรถร่วมอะไรพวกนี้นะครับนำให้ใช้เป็นตัวนี้ครับเป็นสัญญาว่าจ้างนะครับซึ่งอาจจะเป็นปีต่อปีอะไรพวกนี้หรือบางคนระยะยาวได้ก็ยิ่งดีนะครับตัวนี้ก็ใช้เป็นเอกสารอ้างอิงได้ครับผม แต่อาชีพพวกนี้แต่ละเดือนเขาจะมีสลิปว่าเขาวิ่งเที่ยวรถกี่รอบกี่รอบอะไรพวกนี้กัน ก็ใช้ตัวนี้ก็ได้ครับผมหมดทั้งมวลที่ว่ามานะครับถ้ามีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับสินเชื่อตัวนี้นะครับสามารถติดต่อได้ที่ 02 096 8719 กด 1 นะครับฝ่ายสินเชื่อครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ9โมงถึง6โมงเย็นครับหรือว่าสามารถติดต่อที่ช่องทางไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ LINE แอดเมื่อกี้นะครับ @picoth สะกดติดกันอย่างนี้เลยครับผม